ได้เห็น เอ็ม โอยู
ก็
มองบรรยากาศ
ผมดูการจัดตั้งรัฐบาลมันมันไม่มันดูเหมือนดูเหมือนไม่ง่ายใช่ไหมครับเท่าที่ดูนะครับแต่ว่า ก็ต้องให้เกียรติพรรคที่อันดับหนึ่งก็จัดตั้งกันไปนะครับซึ่งยังมีเวลาอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า ในส่วนของการชุมนุมเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย ไปกดดันสวเนี่ยผมคิดว่ามันย้ายไปถึงขั้นนั้นเลยนะครับมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับวันนี้ พรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็ ก็น่าจะทำความเข้าใจกับ กับ สมาชิกที่เป็นเครือข่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าน่าจะพูดคุยกันไม่น่าจะมีการไปชุมนุมกดดัน ไหนท่านบอกว่ายอมรับในระบอบประชาธิปไตยไงเพราะฉะนั้นคือ มันไม่ควรที่จะไป เพิ่งเริ่มต้นอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวกันเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นบ้านเมืองก็มีแต่ความขัดแย้งอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันมันควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันและก็ควรจะไป พูดจากันด้วยเหตุด้วยผลนะครับเพราะว่าท่านไปขอเสียงสวแต่ว่าท่านไปชุมนุมเคลื่อนไหวกดดันเนี่ยผมเข้าใจว่ามีสวหลายท่านก็ออกมาบอกแล้วว่าว่าคงคงไม่ไม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นคือมันจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลมันมันสะดุดได้นะครับผมให้กำลังใจอยู่แล้วอยากจะให้ตั้งรัฐบาลเร็วๆด้วยซ้ำไปนะครับจะได้แสดงฝีมือให้ประชาชนได้เห็นนะครับพวกเราก็ พร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ
อาจารย์มองว่าถ้าก้าวไกลไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้มันก็จะเกิดความไม่สงบขึ้นแน่ๆในประเทศ
ผมว่าเรา เราอย่าไปคิดคาดการเลยนะครับวันนี้ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงตรงที่ว่า วันนี้สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ทำมา เจ็ดแปด ปีเนี่ยบ้านเมืองกำลังฟื้นตัวแล้วแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตอย่างสงบ แล้วก็มีความสุขผมเข้าใจทุกคนทั้งประเทศมีความสุขนะทุกวันนี้การเดินทางการไปไหนการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเศรษฐกิจก็ฟื้นตัว หลายๆอย่างที่เป็นนโยบายของพลเอกประยุทธ์มันก็ เป็นประโยชน์มากและก็ท่านได้สร้างความเจริญให้กับประเทศมากเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่ควรที่จะทำต่อ นะครับควรจะไม่ควรมีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเราเสียโอกาสไปเยอะแล้วนะครับ
เมืองไทยก็จะมีการปรับเปลี่ยนแปลงใหญ่ครับผมกระแสจะเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคครับ
อันนั้นผมไม่ทราบแต่คงไม่นะฮะจะไปปรับเปลี่ยนทำไมช่วงนี้นะฮะก็ท่านหัวหน้าพรรคก็ทำงานได้ดีอยู่แล้วเลขาก็มือประสานสิบทิศอยู่แล้วพวกผมเองก็ทำช่วยพรรคอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ควรไป อะไรตอนนี้นะครับผมเข้าใจว่าวันนี้มีการประชุมนัดแรกหลังจากที่เราเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้สสมาสามสิบหกคนนะครับก็ก็คงมีการพบปะกันนะครับแล้วก็ ในเบื้องต้นเองเนี่ยเข้าใจว่ามันมีสสใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วย หัวหน้าท่านหัวหน้าพรรคเองเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่ มีประสบการณ์ทางการเมืองนะครับท่านเป็นสสมาหลายสมัยนะครับท่านก็อาจจะ แนะนำสสใหม่นะครับว่าการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่ที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไงก็คงมีการแนะนำกันนะครับแล้วก็ อาจจะมีการ หารือกันในเรื่องของ ของพรรคบ้าง เดี๋ยวโดยส่วนตัวผมบอกผมผมคิดนะครับว่า เข้าใจว่าคงมีการพูดคุยกันเรื่องเรื่องพรรคบ้างนะครับแล้วก็ ในส่วนที่ที่บอกบอกว่าพรรคดีอยู่แล้วก็ก็ก็ปกติก็พรรคก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันถ้ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมอ่ะสสทุกคนก็น่าก็คงนำเสนอได้นะครับว่าพรรคเองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าพรรคไม่ดีนะครับระบบพรรคมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า พอผลการเลือกตั้งมาอย่างนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเราก็ต้องไปดูจุดอ่อนจุดแข็งของพรรคด้วยนะครับ ว่ามันมีจุดไหนที่จะต้องปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การใช้ คนทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะคนรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นกลางทุกช่วงวัยมาช่วยการใช้ระบบของสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆในการในการปรับปรุงตรงนี้ผมคิดว่าพรรคก็คุยกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับครับ
เป็นไปได้ไหมคะอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงแก้ไขในส่วนของกรรมการบริหารพรรค
อันอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆคำว่า rebranding เนี่ยผมเข้าใจว่ามันมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าการที่จะทำให้พรรคการเมืองดีที่สุดเป็นที่ยอมรับเป็นที่ถูกใจของประชาชนทั้งประเทศเนี่ย แต่ละพรรคผมผมเห็นว่ามีก็มีการพัฒนามีการปรับปรุงกันโดยตลอดนะครับไม่ใช่ว่าพรรคเนี่ยดีอยู่แล้วแล้วแล้วไม่สามารถปรับปรุงได้คือพรรคมันดีอยู่แล้วใช่แต่ว่าผมเข้าใจว่าพรรคการเมืองมันต้องดีที่สุดเป็นที่ถูกใจของประชาชนเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องประเมินว่าเรามีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงก็ต้องปรับเท่านั้นเองนะครับซึ่ง การพูดคุยภายในพรรคเนี่ยผมผมว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วนะครับผมเข้าใจว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ เราก็มีประธานยุทธศาสตร์ของพรรคก็ก็ช่วยดูอีกทางหนึ่งนะครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้นะครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์พร้อมด้วยลุงศักดิ์คนเสื้อแดงนะครับมายื่นคัดค้านกรณีที่คุณศรีสุวรรณจรรยาและบุคคลอื่นๆนะครับมายื่นคำร้องต่อประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้สอบข้อเท็จจริงนำสู่นะครับการพิจารณายุบพรรคก้าวไกลและหกพรรค ก็กรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับทุกท่านครับผมมองว่าคุณศรีสุวรรณนะครับมองว่าพฤติการที่ วันที่ไปทานข้าวกันวันที่สิบเจ็ดพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยคุณศรีสุวรรณบอกว่าเป็นการยินยอมให้บุคคลภายนอกเข้าร่วมในการประชุมเพื่อจัดตั้งรัฐบาลมันเข้ามันไปขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองอันเป็นการครอบงำพรรคการเมือง ผมนะครับในฐานะเป็นพลเมือง ในนามคนรุ่นใหม่ประชาธิปไตยบริสุทธิ์ลุงศักดิ์คนเสื้อแดง นะครับเราไม่อยากเห็นประเทศนี้เดินไปตามคันลองที่ไม่ปกติ ผมอยากเห็นความสงบสุขผมไม่อยากเห็นเกมการเมืองชั่วๆเข้ามาทำให้ประเทศนี้มันชิบหายนะครับผมจึงมายื่นคัดค้านต่อกกต.โดยหวังอย่างยิ่งว่ากกต.จะพิจารณานะครับเรื่องของคุณศรีสุวรรณและบุคคลอื่นด้วยความรอบคอบ นะครับโปร่งใส ปราศจาก เกมการเมืองเข้ามาแทรกแซง ประการสำคัญกกตจะต้องยึดหลักนะครับคำนึงถึงหลักความสุจริตเที่ยงธรรมและความสงบสุขนะครับโดยขอให้กกตโปรดระงับเรื่องราวร้องเรียนทั้งหลาย นะครับโดยคำนึงถึงประโยชน์ของชาติบ้านเมือง ตอนนี้เสียหายหนักมาก นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งกกต นะครับจะพิจารณาทุกเรื่องร้องเรียนนะครับยึดหลักผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ที่ตั้งครับขอบคุณครับ
วันนี้ดูแล้วหัวใจสำคัญนะคะ ตอนนี้มันมีการยื่นร้องกันเยอะเนี่ยค่ะคาดหวังกับหน้าที่ของกกตมากน้อยขนาดไหน
คืออย่างนี้นะครับผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณศรีสุวรรณหรือใครเลยนะครับความจริงอ่ะนะครับแต่ว่าเมื่อมันเป็นประเด็นเข้ามาในการร้องเรียนมันทำให้เกิดกระบวนการที่มันอาจจะชะงักผมจึงมาร้องนะครับต่อกกตเนี่ยนะครับถ้าเขาไปร้องหน่วยงานอื่นไปศาลผมก็อาจจะนะครับมีคำแถลงไปถึงศาลผมเห็นว่าเรื่องราวที่ร้องทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มันไร้สาระประการสำคัญทำให้เกิดความแตกแยก ขึ้นในสังคม นะครับไม่อยากเห็นลุงศักดิ์สองสามเกิดขึ้นนะครับผมเองในฐานะเป็นพี่น้องประชาชนในฐานะเป็นตัวแทนที่เห็นต่างกับคุณศรีสุวรรณ นะครับแล้วก็ลุงศักดิ์เองนะครับเขาก็เห็นต่างกับกรณีของคุณศรีสุวรรณเพียงแต่ว่าใช้วิธีการคนละอย่างกับผมนะครับความจริงแล้วเรามีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยจากจังหวัดมหาสารคามและจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสัก สามสิบสี่สิบ คนแต่ว่ามาไม่ทันนะครับ
ผมขอเสริมนะฮะ ทนายอั๋นเดินทางจากบุรีรัมย์มานะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้แล้วมานัดหมายกันนะครับ เพราะความที่ว่าเราต้องการให้มีคำว่าประชาธิปไตย เรารอมาเก้าปีครบวันนี้เก้าปี ก็ขอความอนุเคราะห์ไม่ว่าวุฒิสภาไม่ว่ากกต ท่านจะคิดต่างอย่างไรก็แล้วแต่แต่ให้ยึดหลัก ประชามติเสียงข้างมากของพี่น้องประชาชน ถ้าคนรุ่นใหม่บริหารแค่สี่ปี เก้าปีประชาชนเจ็ดสิบล้านคนยังรอได้ ทั้งที่อึดอัดทรมานเจ็บปวดทุกอย่างเรายังรอได้แล้วท่านในฐานะ เป็นบุคคลวุฒิภาวะที่สูงและเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าสวสูงอายุ ท่านก็ควรรออีกสี่ปีได้ไหมครับนี่คือการตั้งคำถามเพื่อให้ประเทศนี้เดินไปสู่ประชาธิปไตย ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวรอคุณศรีสุวรรณผมมีคำถามที่อยากถามคุณศรีสุวรรณครับ
นี่จะรอเจอคุณศรีสุวรรณ
รอผมจะรอคุย
ตั้งตั้งใจรอเลย
ตั้งใจรอครับ
แม้แม้ว่าคุณศรีสุวรรณจะเลื่อนเวลาก็ตาม
ก็ไม่เป็นไรครับไหนๆมาจากบุรีรัมย์เดินทางมาหลายร้อยกิโลนะครับผมอยากคุยกับคุณศรีสุวรรณเมื่อสื่อไม่มีโอกาสไม่เปิดโอกาสให้ผมคุยไม่มีใครกล้าเชิญผมกับคุณศรีสุวรรณไปล่าสุดผมไปเวิร์กพอยต์บอกติดต่อคุณศรีสุวรรณไม่ได้ผมนี่มันยังไงไม่มีใครอยากคุยกับผมผมมันขี้เหร่หรือมันอะไรนักหนาทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดก็ไม่กล้าคุยกับผมไม่มีใครเชิญเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนา
ถ้าเจอคุณศรีสุวรรณ
จะถามว่า ประโยชน์ที่คุณได้คืออะไร
ต้นเหตุ
ผมกับคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับคือคนที่เป็นต้นนะครับความขัดแย้งแสดงออกทางการเมืองต่างกันผมไปยื่นคัดค้านคุณศรีสุวรรณไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกครั้งนี้ครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วครั้งแรกสี่แยกปากหวานใช่ไหมคุณเดี่ยวอุดมดมนดสิบสามผมไปยื่นร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณศรีสุวรรณกรณีว่าเป็นทนายความหรือเปล่าเหล่านี้เป็นต้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมเพิ่งมาผมโผล่มาไม่ใช่อยากถามว่า คนอะไรกัน จะยอมโดนต่อย จะยอมคนที่นะครับสังคมเขาลุมประนามเขาสาปเขาแช่งได้อะไรอ่ะนะครับได้อะไรจากพฤติกรรมเหล่านี้เมื่อไหร่จะหยุดนะครับไม่ต้องถามหาความรุนแรง ไม่ต้องถามว่าเหตุผลอะไรลุงศักดิ์ไปต่อยไม่ต้องไปถามหานะครับลุงทศพล นะครับตราบใดที่คุณศรีสุวรรณยังไม่หยุดพฤติกรรมเหล่านั้น ผมก็เรียนย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้ต้องไม่อยากเห็นความรุนแรงนะครับไม่อยากเห็นความรุนแรงแต่ว่าปัญหาต้นตอมันอยู่ที่คุณศรีสุวรรณอยากถามว่าที่ทำมาคุณได้อะไรคุณต้องการอะไร นะครับคุณต้องการอะไรจากประเทศนี้หรือใครสั่งคุณมานะครับเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวรอรอเจอนะนะครับผมจะถาม
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ว่าจรวด ฟอลคอน ไนน์ ของบริษัท SpaceX ทะยานขึ้นจากฐานปล่อยจรวดภายในศูนย์อวกาศเคนเนดีบนแหลมคานาเวลอน รัฐฟลอริดาเมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อส่งนักบินอวกาศในนามภารกิจ Axiom Space สอง เดินทางด้วยยานแคปซูลดราก้อนสู่สถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ทั้งนี้สมาชิกภารกิจดังกล่าวซึ่งเป็นบริษัทอวกาศเอกชน Axiom ประกอบไปด้วย สี่ คน ได้แก่ เป็กกี้ วิทสัน อดีตลูกเรือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาตินาซาและนายจอห์น ชอปเนอร์ นักธุรกิจรัฐเทนเนสซี นอกจากนี้ยังมีนักบินอวกาศซาอุดิอาระเบียอีกสองคน ซึ่งเป็นการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ คืออาลี อันกานี นักบินของกองทัพอากาศซาอุดิอาระเบีย เลยานา บานาวี นักวิจัยด้านมะเร็ง ซึ่งเป็นนักบินอวกาศหญิงคนแรกของประเทศ โดยลูกเรือทั้งสี่คนจะใช้ชีวิตอยู่บน ไอ เอส เอส เป็นเวลา สิบ วัน ร่วมกับลูกเรืออีกเจ็ดคนของสหรัฐและรัสเซีย ซึ่งประจำการอยู่แล้ว